พระอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ขี่ม้ารอบเมืองเนาะ เราก็นึกถึงนะเด็กคนหนึ่งเขาชื่อรู้ยังนามสกุลรู้ละโพง <laughs> เขาชื่อนามสกุลเขาชื่อแบบนี้นะคะ ก็จะเล่าให้ฟัง เขาก็ไม่รู้ว่าเขาขี่ม้ามาตั้งแต่อายุอย่างน้อยโน่นไม่เคยรู้เลย แม้แต่เสี้ยวธุลีก็ไม่เคยรู้ แต่เขาก็ขี่ขี่ขี่มา ขี่มาเรื่อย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  เนาะนั่นก็หมายถึงว่าเล่นกับความคิดปรุงแต่งปรุงต่ออยู่ตลอดเวลาทุกวินาที ตื่นยันนอนเล่นกับความคิดปรุงแต่ง ก็เหมือนกอดความคิดเอาไว้ นั่นก็หมายถึงว่า มีอะไรก็แล้วแต่คิดคิดคิดแล้วก็ไปกอดเอาไว้ ว่ามีเราคิด ว่ามีเราทุกข์ ว่ามีเราเจ็บปวดว่ามีเราร้องไห้ว่ามีเราอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ มันขี่ม้าอยู่ตลอดเนี่ยนะ <laughs> โอ้ย โอ้ยสะใจดีจังเลยทำไมถึงสะใจมันต้องสะใจค่ะมันขี่นะม้ามันขี่ม้าทั้งชีวิตมันแต่มันไม่เคยเห็นว่าตัวเองปรุงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ โอ้โห พอมาถึงวันนี้นะ นึกถึงนางสาวรู้อย่างนามสกุลรู้ละโพกป๊าด อยากจะเอาหัวฟาดพื้นจังเลย <laughs> ทำไมถึงอยากเอาหัวฟาดพื้น เพราะมันสะใจสะใจตรงไหนสะใจตอนที่มาเจอธรรมพระอาจารย์นี่ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ขี่ม้ารอบเมืองเล่นกับความคิดปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาอ้าปากพูดมาก็ไม่เห็น พูดแบะแบะก็ไม่เห็นว่าตัวเองปรุงอยู่คิดอยู่ก็ไม่เห็นไม่รู้เรื่องทั้งนางสาวรู้ยังนามสกุลรู้ละโพงก็ปฏิบัติมานะไม่ใช่ไปปฏิบัตินะ ปฏิบัตินั่นก็หมายถึงว่านั่นแหละไปปฏิบัติเพื่อที่อยากศึกษาธรรมว่า เอ๊ะทำไมมันทุกข์เหลือเกินนะ ทำไมชีวิตมันมีความสุขความทุกข์อยู่แบบนี้ มีเงินมีทองสุดท้ายก็หายไปเหมือนเดิม มีหนี้มีสินเหมือนเดิม มีทุกอย่างแต่มันก็หายไปได้ทุกอย่างแต่มันก็หายไปอยู่แบบเนี้ยเบื่อหน่ายแต่ก็ไม่รู้ตัวเองว่าขี่ม้าอยู่เล่นกับความคิดปรุงแต่งปรุงต่ออยู่ตลอดเวลานะคะ พอมาเจอธรรมพระอาจารย์ท่านได้สอนให้เห็นว่าเนี่ย เราปฏิบัติธรรมยังไงมา อาจารย์ โยมก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรก็ไปนั่งอยู่ในป่าเจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้ยนั่งอยู่กับนู่นป่าช้านู่นนะ นั่งอยู่ป่าช้าได้ประมาณ ไม่เยอะหรอกประมาณ4 เดือน5 เดือนวัน100 วันนะนั่งอยู่แบบนั้น <laughs> ไม่ได้อะไรเลยกลัวก็กลัวโอ้ยเห็นไหมคะปรุงแต่งปรุงต่อก็ไม่เห็นอ้าวแล้วท่านก็เลยบอกว่าแล้วได้อะไรมามั่งไม่ได้อะไรเลยเจ้าค่ะไม่ได้อะไรเลยสักอย่างไม่ได้เลย ยังเหมือนเดิม จริงๆมันยังเหมือนเดิมแต่มันเหมือนจะหมดนะแต่มันก็ไม่หมดเห็นไหมคะ มันไม่ได้หลุดอะไรเลยนะ แต่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราขี่ม้าอยู่ตลอด เล่นกับความคิดอยู่ตลอดนะ พอมาวันหนึ่งท่านบอกว่า อ้าปากมาใครพูดใครปรุงใครเข้าใจ โอ้โหคำนี้แบบมันลึกซึ้งมากเลย กับเราลึกซึ้งจริงๆลึกซึ้งยังไงอ้าปากมาพูดไม่เคยได้ยินได้ฟังว่าอ้าปากพูดมานะใครพูดใครรู้ใครปรุงใครเข้าใจเนาะใครอยู่ตรงนั้นนะใคร โอ้ยพอเห็นตรงนั้นว่าความคิดสร้างเรื่องขึ้นมามันไม่ใช่เรา เท่านั้นแหละมันปั้งเลย นางสาวรู้หรือยังนามสกุลรู้แล้วโพ่งเลยตอนนั้นโอ้โหอยากจะหัวฟาดพื้นเลยร้องไห้สูญเสียหมดตูด <laughs> หมดตูดหมดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไงสมน้ำหน้า สมน้าน่ะนางสาวเขา แล้วเขาก็เลยเห็นความคิด เหมือนน้องปู่บอกเห็นความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้มันคิดมันกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นแบบนี้เหรอความคิดปรุงแต่งตอนนั้นก็ไม่เห็นนะว่าความคิดปรุงแต่งมันเป็นแบบนี้เหรอแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยเสียงในใจเนี่ย มันจะพูดหรือไม่พูดเวลามันได้ยินอะไรมันจะมีเสียงพูดอยู่ภายในเนี่ยท่านบอกว่าเนี่ยคือความคิดปรุงแต่งเสียงมันปรุงแต่งปรุงต่อที่ออกมาจากปากเราเนี่ย มันปรุงแต่งท่านบอกโอ้โห คำนี้ก็หมดโตดีเหมือนกันว่า นี่เหรอที่เราปฏิบัติธรรม ถ้าผิดเนี่ยมันก็ไม่ไหนไม่ได้มันก็ผิดอยู่นั้นน่ะมันก็ไม่รู้ว่าขี่ม้าอยู่ <laughs> มันก็ไม่รู้ว่าตัวเองขี่ม้าอยู่ตลอดโอ้โห พอเห็นตรงนั้นแหละท่านบอกว่าเนี่ย มันปรุงแต่งอยู่นะมันไม่ใช่เราเห็นไหมน่ะ โอ้โหตรงนั้นก็หมดตูดอีกรอบหนึ่งนางสาวรู้อย่างนามสกุลโพงโพงแล้วโพงอีกทีนี้จริงๆมันก็ไม่เคยโพงแต่มันโพงนะแต่มันไม่โพงแบบนิดๆอ่ะ โพงแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะโพงแบบมีความคิดอยู่แต่ตอนนี้มันเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลตัวมันไปเห็นตัวมันเองทีนี้เห็นตัวมันยังไงเห็นว่าไอ้ขี่ม้ารอบเมืองลงจากม้าน่ะก็เห็นแต่ความว่างมันก็ไม่มีอะไรขี่ก็ว่างไม่ขี่ก็ว่างทีนี้โอ้พอตัวมันไปเห็นตัวมันเองก็คือชนปั้งแต่ก็ไม่ได้ชนอะไรหรอกนะมันเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีอะไรอยู่เลยบนโลกใบนี้แม้กระทั่งความคิดที่ตัวเองบอกว่าคิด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 อยู่ว่าเป็นเราอ่ะ คิดคิดคิดอยู่ว่ามีความสุขคิดคิดอยู่ว่าเราเป็นความทุกข์อย่างเงี้ย มันคิดคิดอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคิดว่าเราทั้งหมดที่ไหนได้มันเป็นความคิดเกิดมาจากความว่างๆแบบนี้เองเหรอโอ้โหนางสาว <laughs> รู้แล้วอย่างนามสกุลรู้แล้วโพกป้านเข้าใจทำอย่างลึกซึ้งว่า โอ้โห นี่เหรอที่ท่านบอกว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เลยอย่างเงี้ย ตั้งแต่นั้นมานางสาวรู้หรือยังนามสกุลรู้ละโพงป๊าดไม่รู้จะ ใช้คำว่าอะไร คำว่าหมดตูดอ่ะมันไม่มีคำสิพูดมันไม่มีคำสิพูดมันเบิดคำสิพูดนะ นั่นแหละ โอ้โหกราบแล้วกราบอีกกราบแล้วกราบอีกทำไมถึงกราบแล้วกราบอีกเราปฏิบัติมาเป็น10 ปีไม่เคยรู้จักคำว่าจิตตสังขารไม่เคยรู้จักคำว่าอ้าปากพูดมาใครพูดใครปรุงใครรู้ใครเข้าใจโอ้โหคำนี้มันลึกซึ้งมากกินใจสุดๆเลยค่ะนั่นแหละนับตั้งแต่วันนั้นนางสาวรู้ยังนามสกุลรู้ละโพงเนี่ยนะเขาเข้าใจในธรรมอย่างลึกซึ้งเลยลึกซึ้งตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยแบบไปบอกหลานบอกพ่อแม่พี่น้องเขาว่าธรรมะเนี่ยมันไม่มีเราจริงๆนะเขาก็เผยแผ่ศาสนาแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องของเขานะให้เห็นธรรมรู้ธรรมเพราะว่าเกิดมาชาติเนี้ยมันจะต้องเห็นตรงนี้ เขาก็เลยแบบดีใจมากเลยที่เธอได้เจอธรรมพระอาจารย์คำว่าอ้าปากใครนะนั่นพูด <laughs> เนี่ย เขาก็เลยไปถามพ่อแม่พี่น้องค่ะเขาญาติโกโหติกาเขาว่าอ้าวปากใครแล้วขั้นพูดโพ่งไปหลายคนบอกให้คำนี้เขาก็เลยแบบโอ้ยเขาบอกว่านี่เหรอถ้าปฏิบัติผิดแล้วมันก็ผิดติดกระดุมมิดแดงผิดมันก็ผิดไปหมดเลยโอ้โห ต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์นะคะเพราะท่านเคลียร์สภาวะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาติดนอนกอดคมว่างมาตั้งหลายปีน่าสงสารน่าสมเพชเวทนาของเขาเหลือเกินใช้เวลา10 ปี <laughs> ใช้เวลา10 ปีนางสาวรู้หรือยังนามสกุลรู้ละโพ่ง โพ่งนะตอนนั้นน่ะนางสาวรู้อย่างนามสกุลน่าจะเป็นโง่มากกว่านะแต่ตอนนี้โพ่งนะไม่โง่อะไรเงี้ยเพราะมันเห็นตัวมันแล้วว่าอ๋อตัวมันเนี่ยก็โพ่งเหมือนกันก็คือว่างโล่งเหมือนกันเห็นไหมคะทำทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นโดยความว่างๆจบโครงก็ด้วยความว่างๆขี่ม้าตอนขึ้นมันก็เบาสบายตอนลงมันก็เบาสบายเพราะเห็นธรรมในธรรมคือไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใครบนโลกวันนี้เกิดขึ้นมานะคะ พ่อแม่ พระอาจารย์ก็ไม่มีเราก็ไม่มีใครก็ไม่มีเห็นไหมคะพอเห็นธรรมในธรรมทุกสิ่งทุกอย่างมันเบาเบามันโล่งอย่างเงี้ยค่ะใสบริสุทธิ์ผุดผ่องเห็นไหมคะผู้พูดก็ไม่มีผู้ฟังก็ไม่มี ธรรมะทั้งหมดทั้งมวลสัพเพธัมมาอนัตตาติพระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวเอาไว้แบบนี้สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญา9